ปัญหาของโลกเราทุกวันนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นปัญหาพลังงานต่างๆนะครับการประหยัดเนี่ยก็คงจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าเราจะเริ่มประหยัดยังไงนะครับคงจะต้องเริ่มจากตัวเรานะครับและคนในครอบครัวของเราด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับช่วง Young Innovation นะครับผมมีนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่น้องๆเขาเป็นคนคิดมานะครับกับเตาประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงนะครับกับน้องๆกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาเขามาจากเทคโนโลยีสยามนะครับสาขาวิศวกรรมพลังงานครับว่าเตาของเขาที่เขาคิดค้นมาเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าเตาประหยัดพลังงานอัคนีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดจากเขาเลยครับกับช่วงนี้ Young Innovation ครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องๆแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่าว่าใครชื่ออะไรกันบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวีค่ะ
อืมวีนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมหนุ่ยครับ
หนุ่ยครับ
สวัสดีครับผมแม็กครับ
แม็กครับ
สวัสดีค่ะยีนค่ะ
อ่ายีนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์นี้กันก่อนนะครับว่ามันคืออะไรครับเจ้าเตาอัคนีหนึ่งเนี่ย
ค่ะมันชื่อตัวอัคนีหนึ่งนะคะเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพการใช้แก๊สหุงต้มอะค่ะ
ครับ ครับผมเราพูดถึงตัวนี้ใช่ไหมครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ค่ะแล้วก็เป็นตัวเพิ่ม ที่บ้านนะคะ
ครับ
มีเตาแก๊ส แอล พี จี แล้วทีนี้คือประมาณว่าใช้
อืม เตาแก๊สแอล พี จี ก็คือเตาแก๊สที่เราใช้ทั่วไปหุงต้มใช่ไหมครับ
หุงต้มใช่ค่ะพลังงานที่เปิดเตาแก๊สมามันเสียไปอะค่ะ
อืม อืม
ก็ไม่อยากให้มันเสียโดยฟุ่มเฟือยอะค่ะ
ครับขั้นตอนการคิดหลังจากที่เราคิดปุ๊บว่าเอ้ยมันมีพลังงานที่เสียไปเราพัฒนาไอเดียของเรายังไง
พลังงานที่เสียไปอะค่ะ
อืม
มันเกิดความร้อนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยคิดต่อยอดว่าถ้าสมมติว่ามันมันร้อนเนี่ยมันสามารถแปลงเป็นอย่างอื่นได้ไหมเป็นไฟฟ้าได้ไหมก็เลยลองทำกันดูค่ะแล้วก็ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา
อืม ครับ อืม ครับพอเราอยากจะ เปลี่ยนพลังงานที่จากแก๊สเนี่ยคือผมพูดในฐานะคนธรรมดานะเป็นแก๊สเนี่ยแล้วพอจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเนี่ยแล้วมันทำยังไงอะครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนพลังงานเป็นรูปของไฟฟ้านะครับก็คือตามหลักวิชาการแล้วอะพลังงานความร้อนอะเราสามารถเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้
ครับ ครับ อ่า
อ่าก็คือ ไอตัวเนี้ยครับมันจะ
อืม
มันจะมีเขาเรียกว่า thermoelectric คือ
อืม
ตัวเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ครับ
อ่าอ๋อมันจะ
ตัวขาว
ตัวขาวๆจะเป็นลักษณะเป็นแผงๆนะครับนี่
ใช่ครับ
ฮะแล้วแล้วยังไงต่อครับ
เมื่อมันได้รับความร้อนเกิดความแตกต่าง
อืม
ของอุณหภูมินี้มันจะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาครับ
ครับ อืมพอเราได้แนวคิดเรียบร้อยแล้วครับจากอาจารย์นี้เรามีวิธีการพัฒนาแนวคิดนั้นยังไงบ้างครับ
ก็ออกแบบครับออกแบบ
ครับ
ให้มันมีประสิทธิภาพ
อ่าออกแบบวิธีการออกแบบนี้มีขั้นตอนอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่นเจาะรูเนี่ยครับเราต้องก่อนหน้านี้เนี่ย
อันนี้ใช่ไหมครับ ในรูนี้นะฮะอืม
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีตัวก่อนตัวทดลองอะครับ
ครับ
มันจะมีขนาดที่ใหญ่มากตอนนี้เราออกแบบให้มันมีขนาดที่เล็กลงอะ
อ่า ครับผมสำหรับใส่เจ้าตัวที่น้องเรียกว่า
เทอร์โมอิเล็กทริกครับ
เทอร์โมอิเล็กทริกนะครับตอนนี้นะครับเรามาอธิบายวิธีการใช้กับเจ้าอัคนีในมือผมดีกว่า
ครับผม
ว่ามีวิธีใช้ยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ยังไงนะครับ
ก็เอาอันนี้ครอบลงไปที่
อ่าครอบลงไป ผมงงมากโดยส่วนตัวแล้ว
ค่ะ
อ่ะ ยังไงนะ
แล้วก็พอเราเปิดแก๊สใช่ไหมคะปกติ
อ่าสมมติเปิดแก๊สนะครับ เปิดแก๊สปุ๊บชึ่ง
แล้วปกติเนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย แก๊สมันก็จะเหมือนลมพัดไปพัดมา
ครับ อ่าใช่
กระจายออกไปตามสภาพ
ใช่มันก็จะกระจาย
ใช่
แล้วก็จะสูญเสียไปเปล่าๆ
แวดล้อม
โดยที่ไม่ได้ใช้อะไร
มันก็คือแก๊สมันก็จะระเหยไปใช่ไหมครับ
ใช่เราก็เลยเอาตัวนี้มาครอบไว้ แล้วแก๊สมันก็จะอยู่ในนี้
ครับ
ค่ะ ลม
อ่าอันนี้เข้าใจครับ
ใช่แล้วพอความร้อนเราพอความร้อนมันร้อนมากๆเนี่ย มันจะโดนซิงค์ตัวนี้ค่ะ
ครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ใช่ ตัวนี้มันก็จะร้อน
ครับ
มันก็เก็บเก็บความร้อนนะคะ
ค่ะ
ครับ คือเจ้าตัวนี้มันเป็นหน้าที่เก็บความร้อนแล้วก็
ใช่
มันจะมีตัวแบบเนี้ยข้างในอีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับ อืมครับผม
แต่ว่า ตรงกลาง
ด้านเนี้ยจะเก็บความเย็น
อ่า
ใช่ค่ะแล้วตรงกลางมันจะมีตัวเทอร์โมอิเล็กทริกค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยถ้าข้างหนึ่งอ่ะโดนความร้อนแล้วข้างหนึ่งโดนความเย็นอ่ะ มันจะทำให้เกิดกระแสไฟค่ะ
ครับ อืม โอเค แล้วก็พอเกิดกระแสไฟปุ๊บ ออกมาจากตรงนี้เลย แล้วอันนี้ชาร์จได้เลยป่ะครับ
ยังค่ะ ต้องเสียบกับเครื่องตัวนี้ค่ะ
อ๋อ เครื่องตัวนี้ อ่ะ ยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเสียบ
เป็นเครื่องไว้ทำอะไรครับอันนี้
อันนี้คือทำให้กระแสมันนิ่งอะค่ะกระแส
ทำ
ครับอืม
ไฟใช่เพราะว่ากระแสไฟที่ได้จากตรงเนี้ยมันยังไม่นิ่งพอที่จะไปชาร์จแบตหรือทำอะไรได้
ครับ อ๋อ นี่พอเสียบปุ๊บ ก็ชาร์จชาร์จชาร์จโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ก็ต่อต่อเข้าเครื่องนี้ใช่ค่ะ
หลักการทำงานของเครื่องอัคนีนะคะกระบังลมมีหน้าที่กักเก็บความร้อน แล้วก็จะมีซิงค์ซิงค์นำความร้อนเนี่ยนะคะ มันจะติดกับหม้อเนี่ยค่ะ มันจะรับไฟจากเตาแก๊สค่ะ ถัดมาจะมีเครื่องเทอร์โมอิเล็กทริกค่ะ แล้วก็จะมีซิงค์นำความเย็น
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องนี้
อยู่ในกล่องนี้นะคะ เครื่องเทอร์โมอิเล็กทริกเนี่ย มันจะทำงานต่อเมื่อข้างหนึ่งเป็นความร้อน อีกด้านหนึ่งเป็นความเย็นค่ะทำให้เกิดกระแสไฟขึ้นมาค่ะ ทีนี้นะคะ กระแสไฟเนี่ยเราก็จะส่งต่อเข้าเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เป็นตัวแปลงกระแสไฟให้กระแสไฟเนี่ยคงที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อเราจะได้เสียบเข้ากับที่ชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าพัดลมตัวเล็กได้ค่ะ
ก็คือทำกับข้าวไปก็รูดปื๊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 ดได้เลย
สายชาร์จตัวนี้ ใช่
ชาร์จแบตได้เลยใช่
ใช่ถ่ายรูปลง
ใช่
ไหมครับ
อินสตาแกรมปกติค่ะ
อ๋อ ก็คือถ่ายรูปทำกับข้าวอวด
เหมือนอวดเพื่อนทำ
ใช่
เพื่อน
กับข้าว
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น แต่ว่าในอนาคตเห็นบอกว่าจะทำให้เก็บพลังงานไฟฟ้าได้ในรูปแบบของแบบคล้ายๆ power bank อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
power bank
ใช่ค่ะ
ครับ อืม
เป็นเก็บ save ใส่แบตเตอรี่เพื่อที่อนาคตใช้ไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดเตาก็เก็บพลังงานตรงนั้นอะมาใช้ได้
คือเก็บไว้ชาร์จที่หลังได้ เพราะว่าอาจจะใกล้เตาเดี๋ยวโทรศัพท์จะละลายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้นอกจากโทรศัพท์แล้วเคยลองชาร์จอย่างอื่นไหมครับ
ชาร์จเป็นพวกลำโพงวิทยุไฟฉายไม้ตียุงเงี้ยค่ะ
อืม ไม้ตียุง
ได้
ครับ
ค่ะ
ทางสาขาเนี่ยจริงๆแล้วเราเนี่ยต้องการที่จะพัฒนานักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยให้เป็นวิศวกรนะครับที่เก่งทางด้านงานปฏิบัตินะครับโดยงานหลักของเราเนี่ยเรามุ่งเน้นให้วิศวกรที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับเก่งทางด้านการอนุรักษ์พลังงานนะครับแล้วก็การคิดค้นพลังงานใหม่ๆเช่นพลังงานทดแทนเป็นต้นนะครับเพื่อที่จะลดภาระนะครับการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศลงนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของการขาดแคลนพลังงานในอนาคตด้วย
อนาคตอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าจะต้องมีอีกหลายรุ่นเลย
ใช่ค่ะ
เป้าหมายเป้าหมายรุ่นรุ่นต่อไปนี้นอกจากเก็บไฟได้แล้วไว้ไว้ทำอะไรได้อีกครับ
ก็คือจะทำไอ้ตัวที่แปลงไฟให้นิ่งเนี้ยค่ะ
อืมครับคือตัวนี้
ก็คืออยู่ในกล่องนี้เลย
อืมอันนี้ก็คือทำเองด้วยปะหรือว่าอันนี้มีขายอ๋อก็คือทำไฟให้นิ่ง
ก็สะดวก ใช่ค่ะนี่ประกอบเอง ใช่ค่ะ
ครับ
จูนให้มันนิ่งแล้วก็อยู่ในนี้เลยก็ไม่ต้องแยกออกไปให้มันวุ่นวาย
อืม
สะดวกมากขึ้น แล้วก็ทำเป็นอาจจะทำเป็นโคมไฟขึ้นมาค่ะส่องลงไปเผื่อแบบ
ครับ อืมคือส่อง <laughs> ส่องมาเลย
ใช่ทำกับข้าวตามที่มืดๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตามต่างจังหวัด
ครับโอ้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งถ้าอย่างนี้อย่างสมมุติว่าชั่วโมงหนึ่งเนี้ยชาร์จโทรศัพท์ได้ได้ได้ขนาดไหนอะครับ
ได้ขนาดไหน ปกติแล้วโทรศัพท์มือถืออะค่ะ
อืม
ก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจะเต็มใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ก็คือชาร์จไปหนึ่งชั่วโมงก็จะได้ประมาณหนึ่งขีดสองขีดประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือสามารถโทรฉุกเฉินได้อ่าโดยที่เราปกติเราชาร์จหนึ่งชั่วโมงก็จริงแต่ว่าเราก็เสีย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 ค่าไฟใช่ไหมครับอันนี้เราประหยัดแก๊สด้วยแล้วเราก็สามารถนำไปใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้อีกนะครับอ๋ออ่าตอนนี้ต้องถามนิดนึงว่าความคาดหวังจากเจ้าตัวเนี้ยตอนนี้เราพอใจหรือยังครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ความคาดหวังตอนนี้ก็คือยังยังยังไม่ค่อยพอใจครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่นึกถึงพลังงานทดแทนอะไรอย่างเงี้ยครับการประหยัดพลังงานคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยนึกถึงตรงนั้น
ครับ อืม ครับผม อืม
เราเหมือนเป็นจุดเล็กๆอะครับ
ครับ
ให้คนอื่นมาลองดูลองทำตามดูเหมือนเป็นโน้ตฮาวดูอะครับ
อืม ครับผม
ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ
อืมเหมือนกับว่าทุกวันนี้ทุกคนก็ได้คิดประหยัดในเรื่องต่างๆแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องประหยัดแก๊สหุงต้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นทีนี้เราข้ามความคาดหวังของเราในสังคมเพื่อจะให้สังคมมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้นนี่เป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ ก็คือก่อนหน้านั้นเราต้องทำผลงานให้มันออกมาดีก่อนอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คนอื่นมาดูว่าเออน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผม อืม
ถ้าเกิดทำแบบน่าสนใจผมคิดว่าคนส่วนใหญ่มีจิตสำนึกในการประหยัดพลังงานอยู่แล้วเขาต้องมาสนใจเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ครับ ครับผม อืมโอ้นี่นะฮะขนาดนี้อยู่แค่กันแค่ปีหนึ่งปีสองยังมีความคิดยังมีจิตสำนึกในการประหยัดพลังงานได้ขนาดนี้ผมว่ายอดเยี่ยมนะครับอ่าก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้แต่ละคนพูดถึงหน่อยกับคนที่ดูเราอยู่เราอยากพูดอะไรกับเขาบ้าง
ครับ ก็ช่วยกันประหยัดพลังงานนะครับตอนนี้พลังงานในโลกนี้มีเหนือเหลือน้อยมากแล้วนะครับ
ครับ
ควรใช้พลังงานให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับและประหยัดที่สุดครับ
ฝากแนะนำวิศวกรรมพลังงานนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดหลักสูตรใหม่เป็นปริญญาโทนะครับ
ครับ
ก็ขอเชิญพี่ๆนะครับ มาเรียนที่เดียวกันนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม
อืม ครับ
ครับผม
อ่าก็ไปสมัครกันได้นะครับสำหรับปริญญาโท
ก็ขอฝากอัคนีติดตาม ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอาจจะมีตัวใหม่มาเรื่อยๆค่ะ
อืมเราติดตามได้ที่ไหนอ่ะ
เว็บไซต์ค่ะ
เว็บไซต์เว็บเว็บไซต์อะไรครับ
เว็บไซต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะ พิมพ์เข้าไปใน
อ่า
Google ก็ได้
ครับผมไป search ดู
ค่ะ
นะครับน้องยีนสุดท้ายฝากอะไรถึงแม่ไหมว่าจะมีเวอร์ชันสองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่ไม่ต้องตกใจ
ค่ะฝากบอกแม่ว่าไม่ต้องกลัวมันไม่ระเบิดค่ะแม่
ครับ
ใจได้ค่ะ
ครับ อ่าโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับเราขอขอบคุณกลุ่มคนต้นแบบของเราทั้งสามกลุ่มนะครับเราเริ่มต้นที่น้องฮิโตชินะครับที่มีความมุ่งมั่นความพยายามนะครับจนทำให้เขาเจอกับจุดหมายเป้าหมายของชีวิตนะครับกลุ่มที่สองนะครับนักรบสิ่งแวดล้อมนะครับที่มาช่วยปกป้องรักษานะครับแม่น้ำบางปะกงของเรานะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มที่ทำให้เราตระหนักนะครับกับการประหยัดเชื้อเพลิงนะครับกับกลุ่มน้องๆที่คิดค้นนวัตกรรมที่เรียกว่าเตาประหยัดพลังงานนะครับหรือว่าเตาอัคนีนะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยนะครับโมกานะครับและที่สำคัญนะครับเราขอขอบคุณปตทนะครับที่มาเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับวันนี้ผมขอลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับกับ Young Power ครับผมสวัสดีครับ